สวัสดีครับวันนี้มาพบกับป้านครับ
สวัสดีครับ ปลายครับ
ในช่อง Panplaitwin Channel อีกเช่นเคยนะครับผม
ครับวันนี้ก็มาเจอกับเรานะครับอีกแล้วนะครับ
ครับ
วันนี้นะครับเราจะมาแชร์นะครับวิธีการถนอม Battery Health ของ iPhone ของเรา
อ่า
ให้มีหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มได้แบบยาวนานแบบนานมากๆ
ใช
เพราะว่าเราเพิ่งไปค้นพบวิธีใหม่มาด้วย
่
โดยก่อนหน้านี้เราได้ใช้ iPhone สิบสอง มาก่อนแล้ว Battery Health เนี่ยมันค่อนข้างที่จะเร็วอ่า
หนึ่ง ปีเนาะ ใช่ อย่างเช่นเครื่องของป้านที่ใช้ iPhone สิบสอง Pro ไปเนี่ย Battery Health ในระยะเวลาในการใช้ หนึ่ง ปีนะครับก็เหลือประมาณ
อือฮึ
แปดสิบเจ็ด
ถ้าจะต้องเปลี่ยนแบตเตอรี่เนี่ย
อืม
คือควรเปลี่ยนที่เปอร์เซ็นต์แบตเท่าไหร่ คือเปอร์เซ็นต์ Battery Health เนี่ยต้องอยู่ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ คิดว่า เออ หนึ่งปีแล้วมันลดไปแบบเหลือ แปดสิบเจ็ด แล้วอะอืม
อืมแล้วถ้าผ่านไปอีก
ปีนึง
ใช่ คือปกติอะอายุการใช้งานของโทรศัพท์ทั่วไปก็ส่วนใหญ่ก็จะอยู่ที่ประมาณ สาม ปีนะที่แบบคนใช้กันจริงๆ นี่คือ หนึ่ง ปีลดมาแล้วนะครับ ประมาณ สิบสามเปอร์เซ็นต์
ใช่แล้ว
แต่ถ้าผ่านไปอีกปีหนึ่งอะมันก็คือเกิน แปดสิบ แน่นอนแต่ก่อนอื่นนะครับ
อ่าฮะ
เราก็ต้องมาเช็คสุขภาพแบตของพวกเรากันก่อนครับ ทั้งสองคนนะครับว่ายังอยู่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือเปล่านะครับ เพราะว่าเป็นคอนเทนต์ที่แบบว่าทำแบตประหยัดมันก็ต้องอ่ะอย่าน้อยหน้าเลยครับ
อือฮึ
มันต้อง ร้อยเปอร์เซ็นต์ อ่ะ เดี๋ยวมาดูเครื่องปั้นกันก่อนเลยนะ
เพราะว่า เครื่องเราเนี่ยใช้มาตั้งแต่ที่ซื้อมาก็คือล็อตแรกวันแรกที่เปิดขายแหละ
อ่า
ก็จะ
ใช่
อยู่ที่ประมาณ สาม เดือน ก็เดี๋ยวเราไปเช็ค Battery Health ของ iPhone 13 ของเรากันก่อนนะ
เอาไปเช็คของเครื่องไปก่อนแล้วกัน
อ่ะ ก็แน่นอนแหละเราใช้มาค่อนข้างที่จะดีก็ยังอยู่ที่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับสำหรับ Battery Health นะครับของ iPhone 13 Pro นะครับ
เดี๋ยวไปดูเครื่องป้านกันบ้างนะครับ จะเป็น สิบสาม Pro Max นะครับ ยังร้อยอยู่นะครับผม <laughs> โอเค
คลิปนี้เนี่ยเป็นสำหรับคนที่รัก iPhone ชอบที่จะรักษา iPhone ของเราให้แบบอยู่ในสภาพที่ใหม่ตลอดเวลาสำหรับใครที่รักนะครับ ก็เหมาะมากๆสำหรับคลิปนี้ เพราะว่าเรามีวิธีใหม่ๆมาที่จะมาบอกทุกคน เดี๋ยวไปดูข้อแรกกันก่อนว่าทำยังไงนะครับ
อืม
ไม่ให้ Battery Health ของ iPhone เนี่ยมันลดลงไวนะครับ ข้อแรกก็คือทุกคนอาจจะรู้กันบ้างแล้ว ก็คือไม่ควรที่จะปล่อยให้แบตเตอรี่ของเราเนี่ยต่ำกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์
ใช่
แล้วก็ต้องเอาไปชาร์จได้แล้ว
ก็คืออย่างให้อย่างต่ำแบบจริงๆอะที่แบบว่าถ้ามันจะถนอมโทรศัพท์ของเราแบบดีจริงๆเลยก็คือไม่ควรต่ำกว่า ยี่สิบ แต่ถ้าให้อยากให้ดีกว่านั้นก็คือไม่ต่ำกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือชาร์จได้แล้ว
ก็คือเราก็ทำแบบนี้มาตลอด
ใช่
พอแบบใกล้จะ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือชาร์จเลย ต่อไปนะครับ เป็นข้อที่สองที่เป็นวิธีใหม่ๆที่จะบอกมาก็คือมีคนมาคอมเมนต์เนี่ยแหละว่าคือของผมเนี่ยไม่ต่ำกว่า
อืม
สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือชาร์จแล้วใช่ไหม แล้วพอเวลาชาร์จเนี่ยชาร์จให้ไม่เต็ม
อืม
หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์
ใช่ อยู่ที่กี่เปอร์เซ็นต์เวลาชาร์จขึ้นไป
อ่ะ ก็จะอยู่ประมาณ เก้าสิบ กว่าๆอย่างเงี้ย แต่ไม่ถึงร้อย ก็จะมีคนที่ได้ยินส่วนกันมาตรงข้ามนะครับ ว่าแบตเขาออกแบบมาแล้วสามารถชาร์จให้เต็มแล้วก็ทิ้งไว้ได้ทั้งคืนอะไรเงี้ย มันแบตเขาออกแบบมาแล้วไม่ได้ทำให้เสื่อม
อืม
ซึ่งเนี้ยเราก็ได้ยินมานานแล้ว แล้วก็มีวิธีเนี้ยที่เพิ่งจะมีคนมาคอมเมนต์ ซึ่งเขาบอกว่า
อื
ผมใช้มาจะครบหนึ่งปีแล้วก็คือ Battery Health ยัง ร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่เลย
ซึ่งอันนี้ก็ยังหาข้อพิสูจน์ไม่ได้ว่าเรื่องนั้นนะจริงหรือเปล่า เราก็เลยจะต้องมาทดสอบให้ทุกคน
ทดสอบ
ก็คือเครื่องเนี้ยทำมาแบบนั้นโดยตลอดก็คือไม่เคยปล่อยให้แบตแดงนะ ไม่เคยเครื่องดับเลยสักครั้งเดียวตลอดการใช้งานมาทั้งหมดสี่เดือน
สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือชาร์จแล้วแล้วก็ชาร์จจนไม่เต็ม
ใช่
ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็ม จะอยู่ที่ประมาณเก้าสิบ
อืม
ขึ้นไป เก้าสิบสาม เก้าสิบห้า ประมาณเนี้ย แล้วเราก็จะดึงออกเลย
ใช่
ก็เป็นอีกหนึ่งวิธีที่น่าสนใจทุกคนก็น่าเอาไปลองได้
แล้วก็ ใช่ แต่ก็ลองมาคอยติดตามกันดูนะครับ ว่าถ้าครบหนึ่งปีแล้วมาดู Battery Health กัน
ต่อไปนะครับ ไม่ควรปล่อยให้แบตเนี่ยหมดเกลี้ยง อันนี้ก็ทุกคนน่าจะรู้ดีกันอยู่แล้วว่าเวลา
รู้อยู่แล้วเลย
ใช้ iPhone แบบจนเครื่องมันดับไปเลยอ่ะ
ใช่
มันก็จะส่งผลต่อแบตเตอรี่เหมือนแบบการกระชากไฟการอะไรเงี้ย คือมัน
อืม มันไปคายประจุอะไรสักอย่าง ก็คือทำปฏิกิริยากับแบตของเรานั่นเองนะครับ ก็ไม่ควรปล่อยให้เครื่องดับไปเลย
ต่อไปนะครับ ก็คือเราต้องปิดเครื่อง iPhone ของเราเนี่ย แล้วก็ชาร์จบ้าง คือเราตั้งแต่เราใช้โทรศัพท์มา คือเราเคยปิดเครื่องบ้างไหม ก็คือโดยวิธีที่จะทำเนี่ย โดยการปิดเครื่องไปแล้วชาร์จไป เราไม่สามารถที่จะปิดเครื่องปุ๊บ แล้วไปเสียบสายชาร์จนะเพราะถ้าทำแบบนั้นเนี่ย
ไปก่อนอ่าไม่ได้
เครื่องมันก็จะเปิดขึ้นมาให้เราเลยนะครับซึ่งวิธีการทำก็คือเราต้องเสียบชาร์จเข้าไปก่อนปุ๊บ
ใช่
อ่ะ พอมันเด้งว่าชาร์จแล้ว
ชาร์จ
แล้วเราค่อยกดปิดเครื่อง อันนั้นนะเรียกว่าปิดเครื่องแล้วชาร์จไปด้วยนะครับ
หน้าจอมันก็จะดับปกติไม่มีรูปแบตอะไรขึ้นมาในหน้าจอไม่ต้องไปสงสัยตอนนั้นนะคือเริ่มการชาร์จเรียบร้อยแล้วนะครับ
อือฮึ ใช่ก็บอกว่าทำสักอาทิตย์ละครั้งหนึ่งหรือว่า
อืมอาทิตย์ละครั้งสองครั้งหรือว่านานๆครั้งหนึ่ง
ใครนึกขึ้นได้สองอาทิตย์เอายังไม่ทำเลยสักครั้งหนึ่งก็ยังดีประมาณนี้นะครับ
ผม
ต่อไปนะครับ ไม่ควรปล่อยให้เครื่องร้อน เพราะว่าการที่
แน่นอน
iPhone ของเราเนี่ยร้อนมันก็จะส่งผลต่อแบตเตอรี่โดยตรงเลยนะครับ
ใช่
ไม่ว่าจะเป็นการที่ชาร์จไปเล่นไปอ่ะ
อืม
คือแค่เราเสียบชาร์จชาร์จอย่างเดียวธรรมดาไม่ได้ใช้งานนะ
ปิดปิดหน้าจอไว้เฉยๆเนี่ยมันก็ร้อนแล้วทุกคน
เครื่องก็ร้อนมากๆแล้วนะเรารู้สึกว่ามันจะแบบร้อนแบบบางทีก็ไม่ถึงกับร้อนละอุ่นๆ
ใช่
แต่บางคนเนี่ยคือชาร์จไปใช่ไหม แล้วก็เล่นเกมแบบสเปคหนักๆอ่ะ
อืม
ก็คือมันจะทำให้แบบเครื่องเราร้อนแบบมากๆมาก
แล้วก็คือบวกกับสมัยนี้เนาะ คือ MagSafe ก็คือแปะเข้าไปเล่นเข้าไป
ๆอือฮึ
ก็คือ
ใช่
ชาร์จไปเล่นไปเนี่ยคือตัวดีเลยนะครับ ถ้าทำให้มันเครื่องร้อน
สมมติว่าเราสามารถละได้อย่างนี้ก็อาจจะรอให้เครื่องหายร้อนก่อนแล้วก็ค่อยกลับมาเล่นใหม่อีกครั้งก็ได้นะครับ
แล้วค่อยกลับมาเล่น ใช่ครับ
สำหรับข้อต่อไปปิดพวกสัญญาณทุกอย่างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสัญญาณบลูทูธ Wi-Fi
Cellular
Hotspot อะไรอย่างเงี้ย
คือทุกอย่างปิดตอนที่เราไม่ได้ใช้งานนั่นเองนะครับ
อ่ะตอนนอนตอนชาร์จอยู่ก็ลอง
ตอนนอนอ่าใช่
ปิดบ้าง ทำสักอาทิตย์ละครั้งหรือสองครั้ง สองอาทิตย์ครั้งหนึ่งก็ลองทำกันดูนะครับ
แต่ถ้าอยากให้ดีก็คือทำทุกครั้งก่อนนอนเลยก็จะยิ่งดีนะ มันจะถนอมแบตมา เพราะว่าการที่เราเปิดพวกเนี้ยไว้ตลอดเวลาเนี่ยก็คือมันก็จะทำการค้นหาอยู่ตลอดนะ
อือฮึ
แบบว่าเปิดบลูทูธมันก็จะทำการค้นหาอุปกรณ์เสริมต่างๆเนี่ย คืออยู่ตลอดเวลา มันจะทำให้แบตเตอรี่ของเราเนี่ยเสื่อมได้นะครับ
ใช่
แล้วก็ทำให้ Battery Health ลดได้นั่นเองนะครับ
ต่อมานะครับ มาในข้อสุดท้ายเลย ทุกคน
อืม
ก็อาจจะเห็นข่าวกันมาเยอะแยะกันเหมือนกันนะครับ ก็คือเราต้องใช้ที่ชาร์จเนี่ยของแท้เท่านั้น
ใช่
เพราะว่าการใช้ของปลอมเพราะไม่ใช่ของแท้เนี่ย ไม่ว่าจะเป็นการจ่ายไฟเป็นกำลังวัตต์ของเขาเนี่ย มันทำมามันไม่ support กับของแท้อยู่แล้ว
ใช่
เพราะว่าการกระชากไฟการจ่ายไฟเข้าเครื่องเงี้ยมันคือมันไม่ดีเท่าของแท้ มันก็จะส่งผลต่อแบตเตอรี่ได้ แล้วก็บางทีก็แบบเห็นข่าวเนาะใช้แบบของปลอม
ระเบิด
ชาร์จอยู่แบบระเบิดคามือเล่นอยู่ระเบิดคามือชาร์จว่าบ้านไฟไหม้ลุกอะไรอย่างเงี้ยคือมันส่งผลหลายอย่างมากกับการใช้ของปลอมแบบถูกกว่ากันไม่กี่บาทแลกกับสิ่งที่จะเสียไปมันไม่คุ้มเลย
เออ ใช่
แล้วก็มันจะช่วยให้แบตเตอรี่ของเราเนี่ยอยู่ได้ยาวนานยิ่งขึ้นนะครับ
ใช่ คำว่าของแท้มันก็ไม่จำเป็นจะต้องเป็นของ Apple เสมอไปเนาะมันก็คือ
อ่ามีหลากหลายแบรนด์ให้เลือก
แบรนด์หลายๆแบรนด์ที่แบบที่เขาทำได้มาตรฐานก็ไปเลือกหากันได้
ที่เขาจะ เขาจะจำหน่ายอยู่ในแบบ iStudio เจ็ด คือเขาก็จะมีขายของเขาอยู่ ก็สามารถเลือกใช้ได้กันได้นะครับ
เงียบ ใช่ ใช่ครับ
ก็ทั้งหมดทั้งมวลประมาณนี้นะครับสำหรับ trick นะครับต่างๆที่จะช่วยให้
ครับผม
Battery Health ของ iPhone ของเราเนี่ยลดช้าลงมากๆ ดูซิว่าเดี๋ยวใช้ไป หนึ่ง ปีเนี่ยจาก ร้อยเปอร์เซ็นต์
อืม
เต็มเนี่ยจะลดลงมาแค่ไหนนะครับ เป็น trick ง่ายๆที่ทุกคนสามารถทำได้นะครับยังไงก็ลองฝากทุกคนไปทำตามกันดูนะเผื่อมันจะดีขึ้นอ่ะแล้วถ้าใครนะครับมี Battery Health เท่าไหร่นะครับ iPhone สิบสามหรือ
อ่า
iPhone สิบสอง ก็ได้ใช้ระยะมาเวลาแค่ไหนนะครับ
ใช่
ก็มาแชร์กันได้ที่ใต้คลิปนะมาคอมเมนต์กันได้เลยสำหรับคลิปนี้เนี่ยก็ถือว่าอาจจะเป็นประโยชน์นะครับ ไม่มากก็น้อยสำหรับผู้ชมทุกท่านนะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้พวกเราด้วยนะครับ
ครับผม
เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆต่อไปครับ
ก็ใครอยากดูคลิปอะไรก็สามารถคอมเมนต์กันไว้ได้ด้านล่างนี้เลยนะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับขอตัวลาไปก่อนบาย
สำหรับวันนี้ บ๊ายบาย